สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ หลังจากที่ไม่ได้แบบไม่ได้ Socialcam มานานอะวันนี้จะมารีวิวครีม ผม <laughs> นี่จะมารีวิวครีมที่ตอนนี้ใช้อยู่แล้วก็ขายด้วยนั่นเอง ก็คือครีม ตัวนี้ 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 นี่คือเป็น cc ครีมนะคะ cc ครีมเขาเรียกยี่ห้อ Lovely Girl cc ครีม นะนี่ดูนี่ จริงเป็นอย่างนี้นะ ราคาจริงๆมันก็อยู่ที่ราราคาจริงๆนะราคาประมาณ นี่ให้เพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหม ดูนี่อืม สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหลอดหนึ่งนะ นี่ตัวนี้ แล้วก็ อยากคือมันใช้ดีจริงๆอยากแนะนำให้เพื่อนใช้คือตอนนี้เพื่อนทั้งห้องก็คือทั้งห้องเรียนก็คือใช้ตัวนี้หมดแล้วตัวนี้ อันนี้อันนี้หลอดแรกนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อครีมกันเนื้อครีมนะก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง เนื้อครีมเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเออเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ คือเนื้อครีมมันจะซึมไวมากคือแบบเวลาเราแบบ คือมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนของ บี บี เพราะแบบแต่แต่ก่อนอะคือเคยใช้ บี บี แล้วแบบว่าเวลาทาไปโรงเรียนที่แบบมันจะเหนียวเหนอะหนะมากเวลาทาตอนเช้าเพราะเวลาแบบจะแบบตื่นสายอะเรารีบทาครีมอะเราจะดู เราเอ็นจะลองทาดูให้ดูนะ คือแบบเกลี่ยง่ายมากคือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ อะดูดิ อะดูนะนี่ นี่ทำมือให้หน่อย เป็น เห็นไหมเปรียบเทียบสองข้าง ดูข้างนี้ข้างนี้ไม่ได้ทา cc นะ ดูข้างที่ทา cc เป็นอย่างนี้ คือแบบมันมันมันขาวเป็นธรรมชาติแล้วคือมันก็อยากให้ทุกคนแบบลองมาใช้ดูเพราะว่า มันใช้ดีแล้วมันก็แบบคือถ้าแบบพวกแบบไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ต้องลองหน้าหนักไม่ต้องลงแบบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยลงไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะหนักหน้าเกินไปเปล่าคือใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าคือมันแบบมันโอเคกว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคืออยากให้ลองมาใช้กันดูเราอาจจะไปโรงเรียนอาจจะลงตัวนี้แล้วก็ ลงแป้งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปโรงเรียนทาปากทาแบบทาลิปมันอะไรหรือหรือหรือลิปเปลี่ยนสีมันจะช่วยให้แบบโอเคมันดูน่ารักนะคะ ก็ นี่ช่วงนี้ก็แบบว่าจะมีจะสอบมหาลัยเยอะแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วก็ ไปละมารีวิวครีมแค่นี้ละค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย